안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ 2 หนุ่มจาก ENHYPEN นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับ แล้วก็คนที่ติดตามวงการ K-pop ทั้งคนที่เอ็นดู ENHYPEN อยู่แล้วด้วย แล้วก็คนที่เอ็นดูกับนักแสดงสาวสุดปังนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยในเรื่องนี้นะครับก็มีเรื่องเกี่ยวกับ 2 หนุ่ม ENHYPEN นะครับ SUNGHOON แล้วก็เจคนั่นเอง ทั้ง 2 คนนะครับ2หนุ่ม ENHYPEN เนี่ยเป็นตัวแทนของวงที่จะไปร่วมงานนะครับเป็นอีเวนต์ของ Tiffany Co นั่นเอง ซึ่งงานในครั้งนี้เนี่ยก็จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับทั้ง 2 หนุ่มเนี่ยก็เดินทางเข้าร่วมงานด้วย แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับได้เจอกับนักแสดงสาวสุดปังที่กำลังรุ่งมากๆ เป็นดาวรุ่งอยู่ในตอนนี้ฮิตสุดๆฮอตสุดๆนะครับนั่นก็คือ Florence Pugh นั่นเองนะครับทั้ง 3 คนเนี่ยก็ได้มีโมเมนต์เจอกันพูดคุยทักทายกันได้ถ่ายรูปร่วมกันตรง backdrop นะครับแล้วก็หลังจากที่ถ่ายรูปแบบทางการเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการเซลฟี่ร่วมกันด้วยนะครับแฟนๆก็นำโมเมนต์นี้แหละมาเล่าเป็นความประทับใจของ 2 หนุ่ม ENHYPEN แล้วก็ Florence Pugh เมื่อสาวสวยสุดปังกับหนุ่มหล่อสุดฮอตมาเจอกันนะครับ 3 คนเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปเล่นกัน โดยถ่ายทำกันแบบว่าอย่างเป็นทางการมาแล้วเรียบร้อย ครั้งนี้ก็เป็นการถ่ายเล่นๆแบบเป็นกันเองบ้างนะครับ ทาง Harper Bazaar เนี่ยเขาก็มีการลงคลิปวิดีโอไว้นะครับใน IG นั่นเอง และแฟนๆเนี่ยก็ได้เข้าไปเห็นนะครับ ต่างบอกว่าการที่ทั้งสองหนุ่มนะครับปฏิบัติต่อสาว Florence Pugh มันดูเป็นอะไรที่แบบดีมากเลย ดูเป็นสุภาพบุรุษสุดๆ แล้วก็ดูให้เกียรติฝ่ายหญิงมากด้วย ทั้งๆที่ทั้งสองคนเนี่ยได้มาเจอกันในงานนะครับ แต่ว่าคุยกันเหมือนถูกคอมากๆ ดูเหมือนสนิทสนมกันสุดๆ เป็นกันเองทั้ง Florence Pugh แล้วก็ทั้งSUNGHOON แล้วก็เจคเลย ทักทายพูดคุยกันถูกคอนะครับ มีการแบบหัวเราะหยอกล้อกันด้วย แถมการปฏิบัติต่อ Florence Pugh ของทั้งสองคนเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆนั้นรู้สึกประทับใจ ทั้งให้เกียรติทั้งเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ทั้งดูอบอุ่นมากด้วย แถมยังดูfriendly เข้าถึงง่ายสุดๆ เรียกได้ว่างานนี้ไม่มีใครถือตัวกันเลย แถมยังสนิทกันมากๆในการพูดคุยถูกคอกันด้วยนะครับ แฟนๆเนี่ยก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของทาง Harper Bazaar Korea นะครับไปชื่นชมทั้งสองคนเลย แล้วก็ชื่นชม Florence Pugh ด้วยที่ให้เกียรติกับ 2 หนุ่มที่เป็นศิลปินสุดรักของแฟนคลับเช่นเดียวกัน งานนี้เนี่ยโดนชื่นชมทั้ง 3 คนพร้อมๆ กันไปเลยนะครับ แถมยังบอกด้วยว่าอยากเห็นทั้ง 3 คนนั้นร่วมงานกันแบบจริง ๆ จังๆ เลย จะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่า เพราะว่าเคมี 3 คนนี้เนี่ยเข้ากันได้ดีมากเลย แถมยังมีการบอกเอาไว้ด้วยนะครับว่าการที่ไอดอล K-pop เนี่ยมักจะถูกพูดถึงหนึ่งในนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการให้เกียรติความสุภาพต่อคนที่ทำงานร่วมกัน ครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นเรื่องจริงโดย ENHYPEN เนี่ยก็เป็นคนยืนยันนะครับเมื่อได้มาร่วมงานนี้แล้วก็ได้ถ่ายรูปกันกับ Florence Pugh สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยขออภัยด้วยนะครับถ้าหากว่าเสียงเนี่ยรบกวนเพราะว่าฝนกำลังตกหนักเลย รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.